อะไรนะ เธอจะทำอย่างนั้นทำไมอะ
เพราะเธอคือราชินีของโรงเรียนไงล่ะ เธอสวย เธอฉลาด เธอดัง แล้วก็มีพรสวรรค์ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ แต่ว่าเธอไม่สนใจ เธอไม่เคยพูดกับฉัน แล้วก็ไม่เคยชวนฉันไปกินข้าวเที่ยงเลยสักครั้ง
ไม่เคยชวนกินข้าวเหรอ เวลาฉันยิ้มให้เธอ เธอก็หันหน้าหนีตลอดเลยนี่
เพราะฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉันไง
ก็ฉันไม่รู้จักเธอนี่นะ เธอไม่เคยพูดกับฉันเลยนะ
เพราะฉันขี้อายไง และไม่แน่ฉันรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง หรือว่าจริงๆแล้วฉันรู้สึกไม่มั่นคงเท่าไหร่อะก็ตอนที่ฉันคิดว่าเธอไม่ชอบฉัน ฉันก็เลยเหวี่ยงใส่เธอ ฉันเป็นคนปฏิเสธเธอเองแหละ
ราเคล
ฉันบอกว่าแค่บางทีนะ
งั้นบางทีฉันควรพยายามเป็นเพื่อนกับเธอมากกว่านี้ ฉันอยากเป็นนะ ตอนเธอมาใหม่ๆ ฉันอยากจะรู้จักกับเธอแทบแย่
พูดเป็นเล่น
ตอนเรียนการแสดงท่าทางเธอมั่นใจแล้วก็เก่งมากด้วย ถ้าได้เป็นเพื่อนกันก็คงจะดี แต่เธอทำตัวห่างเหิน แล้วก็เหวี่ยงฉัน ฉันก็คิดว่าเธอไม่ชอบฉัน ฉันน่าจะพยายามมากกว่านั้นน่ะเธอเป็นเด็กใหม่เพิ่งย้ายมา ฉันควรทำความรู้จักเธอ ฉันขอโทษที่ไม่เคยชวนไปกินข้าวเที่ยงเลยอ่ะ ฉันน่าจะชวนน่ะ
ขอบใจ และฉันก็ขอโทษด้วยที่หันหน้าหนีเธอบ่อยๆ และทำตัวเหวี่ยง เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนี่ ดูสิ
ดูกรงสิ บาร์บี้ โรเคล ปีกเจ้า
บาร์บี้ เธอมีปีก เหลือเชื่อเลย
เธอด้วยอ่ะ ดีนะแต่ว่าฉันไม่เข้าใจอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่ร้านปีกและข้าวของไง ที่เกรเลนพูดเอาไว้ว่าความรักของเขาแข็งแกร่งกว่าโทสะของนางฟ้าน่ะ การให้อภัยของเจ้าก็มีพลังมากกว่าโทสะ แล้วมันก็เปลี่ยนกรงโทสะให้กลายเป็นปีกแห่งอิสระแทนไง ปีกจริงๆ
ปีกจริงเหรอ
การให้อภัยทำให้เจ้าบินได้
ราเคล เราไปงานอภิเษกได้แล้ว
ใช่ งานจัดที่โถงใหญ่ อยู่ข้างบนนี่เอง บินขึ้นไปก็ถึงแล้วล่ะ
เร็วเข้า
เคนท่านจะรับเจ้าหญิงกราเซียล่าเป็นภรรยาของท่านตามกฎนางฟ้าหรือไม่
รับครับ
งั้นตามอำนาจที่พ่อมีอยู่พ่อขอประกาศว่า
ข้าขอคัดค้าน
แต่ว่าเจ้าเนี่ยคัดค้านไปแล้วนะจะคัดค้านไม่ได้อีก
ได้สิ และข้าจะทำ เจ้ากำลังทำเรื่องผิดพลาด ฟังเสียงหัวใจสิกราซิล่า